คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแก่เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ กู้วันติดตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิง สิบสองนาฬิกาห้านาที แผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ Youtube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กันฟังเจ้า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะฮะโดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรรุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ที่มาปะท่านผู้ฟังทุกวันอาทิตย์ เที่ยงถึงเที่ยงเกินนะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับการเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะมาใช้ในการเกษตรนะครับ ครับช่วงนี้ เราจะอู้ในเรื่องของ โควิด หนึ่งเก้าแต่ว่าอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับโควิด บ่อยน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ เอ่อมันมี ปัญหานะครับ เอ่อ ตอนนี้เนี่ย ฟังเสียงเครื่องบินมาเนี่ยก็เข้าใจว่า เอ่อแนวโน้มนะครับ <laughs> มันก็ เนี่ย บางทีมันก็มาโตยกา เสียงเครื่องบินเนี่ย นะ ก็ มัน ช่วงนี้มันระบาดนะครับ ก็ ถ้าจะว่าไปในช่วง เอ่ออาทิตย์สองอาทิตย์หลังเนี่ยนะครับ รู้สึกจะเบาบางกว่าช่วงก่อนๆนะครับช่วงก่อนๆนี่ดุเดือด วันหนึ่ง ขึ้นไปติดกันเป็นสองหมื่น เกือบสามหมื่นอย่างนี้นะครับแล้วก็ตายกันวันวันหนึ่งหลายร้อยคนนะครับ ก็ มัน เป็น โรคอุบัติใหม่นะครับซึ่ง เอ่อ เพิ่งจะเริ่ม รู้จักนะวิธีการที่จะแก้ไขที่จะทำอะไรกัน เอ่อเพราะว่ามันมาเป็นมาสองปีนะฮะดังนั้นก็ การเรียนรู้ ก็น่าจะดีนะฮะ การรักษาการดูแลการป้องกันการเนี่ยก็ น่าจะดีกว่าเก่านะฮะเพราะว่ามีประสบการณ์ผ่านมาเป็นปีที่สองละ นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะฮะ ตอนนี้ก็มีวัคซีนนะออกมา ให้ ฉีดกันแล้วนะครับ ก็ใครไม่ได้ฉีดก็ไปฉีดเถอะเนอร์นะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าถ้าได้ฉีดวัคซีน แม้ว่าจะ ติดเชื้อนะครับ ก็ยัง เอ่อ แบบบ่ค่อยรุนแรงนะครับ ลงปอดอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าได้ฉีดนะครับถ้าบ่ได้ฉีดนี่ ก็มีโอกาสลงปอด ตายลูกเดียวอย่างนี้ในลักษณะนั้นนะครับ ก็ เอ่อก็มีอย่างนะฮะในช่วงหลังๆดีๆหลายอย่าง เอ่อในช่วงที่ไผ่ที่ยังไม่ได้ฉีดโควิดเตื้อนะครับ ก็ เอ่อ รู้สึกว่าจะมี เอ่อตัวอย่างการใช้สมุนไพรไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ไอ้ฟ้าทลายโจรนะครับ กิน ไอ้ ฟ้าทลายโจรบดหยาบเป็นแคปซูล กิน วันละสิบห้าแคปซูลต่อเนื่องกัน สามวันเออห้าวันนะครับ แล้วก็เว้นไปสองวันอะไรอย่างนี้นะครับรู้สึกจะ ใช้ รักษานะฮะภัยที่ติดโควิดได้อย่างในลักษณะนั้นนะครับ ก็ช่วง ที่ฮู้กันนะฮะ ในช่วงหลังๆนี่ก็ ทำให้ไอ้ฟ้าทลายโจรเนี่ยขาดตลาดนะครับ เจาะซื้อกัน ตอนนี้น่าจะบ่มีปัญหาละนะครับน่าจะมีเปลือะแล้วครับ เพราะว่า เข้าใจว่า ที่ปลูก นะฮะกำลังปลูกใหม่กัน ตอนนี้ก็น่าจะใช้ได้ละเพราะว่าฟ้าทลายโจรนี่มันใหญ่โวยนะครับ ใช้เวลาสักประมาณ เดือน เดือนปลายนี่ก็เอาใบมันมาใช้ได้ละนะครับ แต่ว่ามันจะใช้มีประสิทธิภาพสูงสุดก็ต้อง สามซึ่งต้องสี่เดือนขึ้นไปนะ สี่เดือนน่าเป็นจังหวะที่ เอ่อมันมีผล เอ่อดีที่สุดอย่างในลักษณะนั้นแต่ว่าบะให้บะดีนี่ มันมอมีใบ สักเดือนเดือนปลายนี่ก็น่าจะใช้ได้ละนะครับ ก็ ช่วงนี้เอ่อ ก็หันพรรคพวกนะฮะ บอกว่าเดี๋ยวนี้มีการเอาฟ้าทลายโจร ลูกเมืองจีนเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็คง เอ่อบัขาดแคลนแล้วนะครับของลูกเมืองจีนมาซ้ำถูกเลยนะครับ เอ่อแล้วก็ มันดีอย่างเสียอย่างนะครับอันหนึ่งก็คือมันราคาแทน ราคามันจะแบบแพงอย่างนี้นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราเป็นเกษตรกรกำลังตั้งท่าจะปลูก เออบัตัน บัตันได้ตั้งท่าปลูกสักกำนะครับนี่ว่าน่าจะเป็นพืชที่ เอามาปลูกเรียบร้อยแล้วน่าจะทำให้ตัง เอ่อที่เกษตรกรเฮานะครับ ไปมาเฮาก็ รู้สึกจะ เพิ่งมาตวงกันตอนนี้นะครับ มันก็เลยจ้าไปเพราะว่าจีนนี่ ปลูก ว่ากันเป็น ไม่ใช่เป็นพันไร่นะเป็นหมื่นไร่นะครับดังนั้นก็เลอะเทอะนะของเขานะ แล้วก็การพลิกการอย่างตัวอย่างนี้ เขาพลิกได้ในต้นทุนที่ น่าจะถูกกว่าเขานักนะครับ พอใช้พื้นที่ นักแล้วก็ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะ วิธีการปลูกกันอย่างค่อนข้างจะ ทันสมัยนะครับ เป็นการเกษตรสมัยใหม่นะครับ บ่เหมือนทางบ้านเฮาบ้านเฮานี่ ปลูกกันคนเล็กคนละเล็กคนละน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเมืองจีนนี่ทำเป็นผืนใหญ่ๆ ใช้เครื่องจักรใช้เครื่องมืออย่างก็อย่างต้นทุนเขาก็ถูกกว่าเฮานักนะครับ ก็ อันนี้อ่ะไปละอันหนึ่งนะครับ สำหรับอันฟ้าทลายโจรนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ ใช้ได้ผล ดีที่สุดในในในตอนนี้นะครับ อัน เอ่อตอนนี้ถ้าจะใช้ ฟ้าทลายโจร รักษาก็ เอ่อต้นทุนนะฮะ อัน ก็จะใช้แค่แบบกี่ร้อยบาทไปถึงพันบาทนะครับ แต่ว่ากรณีใช้ยา ที่จะต้องซื้อลูกนอกมานี่ อย่างฟาวิ พิลาเวียอะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้นก็ เม็ดหนึ่งสองสามร้อยบาทนะครับ จะกินจนหายนี่ก็ใช้ใช้เงินเป็นเป็นหมื่นนะครับ แต่ละหัวแต่ละหัวที่จะให้ตังค์หาย ดังนั้น ในเมื่อมีทางเลือกนะครับที่ จะใช้สมุนไพร ได้ผลนะครับ อย่างฟ้าทลายโจรนี่ก็ อย่างที่แม่ริมนะครับ ก็ มีหมู่บ้านหนึ่งเป็นกันทั้งหมู่บ้านเป็นเป็นกันทั้งหมู่บ้านร้อยสามสิบกว่าหลังคาเรือนนะครับ ก็นายอำเภอเพิ่น เอ่อให้ เอาฟ้าทลายโจรนะฮะให้กินกันนะครับ ก็หายหมดนะครับ ก็ปิดหมู่บ้านไป แค่กลางเดือนนะครับ ก็กลับสู่สภาพปกติได้นะครับ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะฮะนอกจากนั้นก็มีตัวอย่างเห็นหลายที่นะครับที่ใช้ฟ้าฟ้าทลายโจร ดังนั้นตาม ตามอย่างแบบฉบับของ ตังแม่ริมนะครับตอนนี้เป็นก็ มีกาฟ้าทลายโจรแจกให้นะครับ ให้เอาไปปลูกกันตามบ้าน ขยายพันธุ์นะฮะ เองอย่างตัวอย่างนี้นะครับฟ้าทลายโจรนี่มันเม็ดมันนักนะครับ กิ่งมันเม็ดมาปลูกเลยก็ยังได้นะครับ ก็ ง่ายนะครับแต่ยาก ดังนั้นตอน ตอนนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีประจำบ้านกู้บ้านนะครับ มีหลายหน่วยงานนะฮะที่เพิ่น ทำแจกอยู่นะครับก็ อย่างที่แม่ริมนี่ก็ไปฮับที่อำเภอได้เลยนะรู้สึกจะอันนะครับ ครับอันนั้นส่วนนะฮะโควิดก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้มันถ้าจะอู้ ทางในเรื่องของ การเกษตรตอนนี้ ที่ เป็นเรื่องที่กำลัง ฮือฮาแล้วก็กำลังทำเงินกันนะครับ มันก็จะมี หมู่พืชที่ มันอาจจะเขียนสักหน่อยนะครับ อย่างกล้วยด่างกาบอนด่างกาเอ่ออย่าง หมู่ เอ่อพลูด่างกาอย่างหมู่นี้นะครับตอนนี้ กำลังเป็นพืชที่เอ่อทำสตังค์ ผู้ผลิตนะผู้ปลูกหลายเจ้านะฮะ ว่านงวงจ้าง นะครับ หมู่ ไอ ว่าน อย่างว่านงวงช้าง แล้วก็ ไอ้ลิ้นมังกรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นพืชที่ ทำเงินให้คนปลูกได้จัดดีนะครับ บ้านเรานี่ อาจจะ มีนะฮะมีหลายเจ้านะครับแต่ว่ามันก็บะ บะบะเป็นเกษตรกรทั่วๆไปนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หมู่ชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้นะครับ ช่วงนี้ ก็มีบอนสีนะครับ บอนสีกำลัง ทำราคานะฮะ บอนสีหลายอย่างซึ่ง เราซื้อกันต้นแบบกี่สิบบาทนะฮะเดี๋ยวนี้ บางต้นราคาเป็นหมื่นนะครับ ก็ เป็นจังหวะที่ เข้าใจว่ามันเป็นแนวโน้มที่คนมัน บ่ได้ไปไหนนะครับ ก็พยายามที่จะเซาะอย่างแปลกๆนะฮะมา ปลูกมาพอมาอย่างนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่บอนสีนะฮะ กำลังฮือฮานะครับ อย่างสำหรับบอนสีนั้นมันก็ไม่ยากนะครับใครมี ติดบ้านอยู่แล้วนะครับ อาจจะมี ที่มันแตกที่มัน ลายมันดี นะมันด่างเป็นเส้นเป็นสายดีอย่างนี้นะครับ มันก็จะมี บอนสีหลายต้นนะครับ ที่บางทีก็มันขึ้นคนเดียวมันนะครับ ตอนหน้าฝนมันก็งอกขึ้นมาตอนหน้าแล้งมันก็ยุบไปอย่างนี้นะครับ บางทีก็ตามตีหัวคนใดอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่บ้านเราก็มักจะปลูกกัน ตอนนี้นะฮะมันกำลังทำสตังค์ให้หลายหลายคนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะมีคนไล่เซาะเพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์ขายนะครับ ซื้อขายกันต้นหนึ่ง ราคา อู้ง่ายๆนะครับคาดไปถึงเลยนะครับ อย่าง บอนฮกหลงนะฮะที่มันใบลายลายลายเรียวๆนะครับ ซึ่งปกติก็ ก็ชอบกันปลูกกันมานะครับ เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนะเราซื้อมาต้นสิบบาทเก้าบาทแต่ได้นะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าที่ ซื้อขายกันนี่ ราคาเป็นหมื่นนะครับ ราคาเป็นหมื่นเลยนะครับ คิดไปถึงเลยนะครับว่ามันมันจะ ได้ราคาขนาดนี้ ราคามันตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่ บ่น่าเชื่อนะครับ บ่น่าเชื่อว่ามันจะราคาขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันปลูกกับปัจจัยยากนะครับ ขยายพันธุ์กับปัจจัยยาก แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับอย่างหลายอย่าง มัน มันมันแน่ใจว่าตอนนี้มันเป็นเป็นเพราะว่า เอ่อ ความต้องการของตลาดมันเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่ามีการปั่นราคาก็มีอะไรอย่าง ก็ยังไม่แน่ใจสักเท่าใดนะฮะเพราะว่าตอนนี้ เอ่อ ตอนนั้นว่าเป็นเป็นเป็นพืชนะฮะอย่างบอนสีนะฮะตอนเนี้ย เอ่อกุ๊กนะฮะกู้ตี้นะครับ อย่างตอนนี้ลองไปที่กาคำเที่ยงนะฮะ เอ่ออย่างวันเสาร์เนี่ยจะมีการเอา เอ่อต้นไม้หมู่เนี้ยนะครับเข้ามา ของเจ้าเจ้านะลองไปพอนะครับ เอาซื้อขายกันลู่ขายแบบขายขนมเลยนะครับ เอ่อต้นไม่ใช่ต้นใหญ่ต้นน้อยๆ เอ่อบริจิจอกบ่ได้นะต้นนึงก็สองสามร้อยบาทยังยังบ่ให้บ่ดีนะครับ แล้วก็มีขายกันต้นเป็นหมื่นเป็น เอ่ออย่างกล้วยด่างนี่บ่น่าเชื่อนะฮะซื้อกันราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับตอนนี้ เอ่อ ที่สำคัญนะ ตอนนี้มัน มันบัดใจเป็นเพราะ กระแสในบ้านเราอย่างเดียวนะฮะ อ่าเข้าใจว่าในช่วงโควิดนี่นะฮะ เป็นกันกุตี้กุตางนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ อ่าหมู่บอนขนาดบอนสีนะฮะเขาก็คิดว่า ทำกันแถวกรุงเทพแถวอย่างส่งมาขายที่เชียงใหม่ ปัจจัยนะครับปรากฏว่า ลูกเมืองจีนมานะฮะ สั่งกันมา เป็น โอ้นักเลยนะครับ เอ่อลูกเมืองจีนมานะครับในขณะเดียวกันนะครับ เอ่ออย่างบ้านเราเนี่ยอย่างว่านงาจ้างนี่ เอ่อที่จริง มันก็ไม่ใช่มีก้ามีสินอย่าง นะฮะแต่ว่าตอนนี้นะก็มีเกาหลีมี แขกมีอย่างมาเสาะซื้อ เอ่อเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยคนออกไปไหนมาไหนมาได้แล้วก็ไม้ หมู่นี้มันปลูกไว้ในบ้านนะครับ ปลูกไว้ดู ไว้อย่างว่านงาจ้างนี่ใจฟอกอากาศว่าอย่างนั้นมันจะฟอกได้ขนาดใด ก็ บาบาบาบงเหมือนกันนะครับดินมังกรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีการ เอามาซื้อขายกันนะครับ อย่างกรณีของว่านงาจ้างนี่บ่น่าเชื่อเลยนะครับ แต่ละลายแต่ละลายที่ปลูกกันนะที่มีนักๆนะครับที่เตรียมไว้ บอกว่าปืนหุ้งลูกไหนมาว่าเอ่อ ปืนจะใจกันนักอย่างนี้นะครับ ก็มีคนทำไว้ เอ่อปริมาณอู้กันเป็นหมื่นเป็นแสนต้นนะครับ ก็ขายได้นะครับต้นหนึ่ง เอ่อมาให้มาดีมันก็ต้นเป็นเดี๋ยวนี้ขายกันเป็นร้อยนะครับ เป็นร้อยก็ลองคิดว่าสตางค์ที่ได้เนี่ย เอ่อมันได้ขนาดใดนะครับ ก็ ส่วนใหญ่เต้าที่หันนี่นะฮะ ถ้ามีของนะครับ มีหมูเนี่ยนะจำนวนนักๆเนี่ยนะครับ จะมีคนโตยมาต้องซื้อมามาซื้อขำตี้เลยโดยโดยโดยแบบต้องไป ไป อย่างโฆษณาไปประชาสัมพันธ์ไปอย่างนักหนานะครับ ก็ อย่างกรณีของ เอ่อว่านงาช้างนะลิ้นมังกรนะฮะเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ หมูหนวดปลาหมึกหมูอย่างเนี้ยหมูไม้ ประดับที่เราปลูกไว้ตามกิ่งคันไดเนี่ยนะครับ ตอนนี้ มีคนมาซอกซื้อเนี่ยซื้อกำหนึ่ง นะกำหนึ่งนักๆเลยนะกำเป็นหมื่นต้นเป็นแสนต้นเลยนะครับ คนที่เพิ่งเตรียมไว้เพิ่งทำไว้ตอนนี้ก็ โอ้รับทรัพย์ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้องมาทบทวนใหม่นะฮะในเรื่องการที่เรา จะปลูก ต้นไม้นะครับ เราจะปลูกครัวอย่างนะครับ ต้อง ไปแอวไปพ่อไป ศึกษาอย่างกันให้ดีๆนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มีโอกาสที่จะได้สตังค์นะครับมีโอกาสที่จะ ร่ำรวยได้นะครับจากการเกษตรเนี่ยนะครับ ว่านงาช้างก็ปลูกง่ายง่ายขนาดนะครับ มันมันก็ไม่ใช่มีอย่างนะครับลิ้นมังกรเนี่ยนะ ก็ธรรมดาครับปล่อยให้มันขึ้นคนเดียวมันก็แตก ไปคนเดียว เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราจะได้จำนวนต้นมันนั่งๆนะครับ ก็จะมีการ ถ้าอยากจะได้จำนวนนั่งๆมันก็จะต้องเอามาขยายพันธุ์ โดยการ ตัดแยกกาแบ่งกอกานะครับ แต่วิธีการที่ใช้ระยะเวลาเมินน้อยนะแล้วก็จะได้จำนวนต้น มันนักๆเลยก็อาจจะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี่จะ ได้จำนวนต้นที่นัก นะแต่ว่ามันก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะฮะอย่างน้อยๆจะต้องมี ปีเกิ้งนะครับ สิบแปดเดือนนะครับ ก็จะมี จากต้นเดียวนี่จะให้มีเป็น หมื่นเป็นแสนต้นนี้ทำได้นะฮะทำได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่ากระบวนการวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี่ก็ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็ทำในกล้วยไม้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ทำในพืช เกือบทุกชนิดนะครับ ก็บอกว่าจะเป็นกล้วยบอกว่าจะเป็นสับปะรดนะฮะ เอ่อบอกว่าจะเป็น ไม้ผลนะครับ ขนาดเดี๋ยวนี้กล้าอะโวคาโดนะครับ ก็จะมีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็ ต้นกล้าที่ ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็ ขายได้ในราคาค่อนข้างสูงนะฮะ อย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างกล้าอินทผลัมนะครับ ถ้าเป็นกล้าบงเม็ดเนี่ยนะครับ สูงสัก ศอกหนึ่งนะครับ ราคาซื้อขายกันอาจจะต้นหนึ่ง มอกสัก ร้อยสองร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ต้นหนึ่ง จะต้องมีสองพันขึ้นไปนะ สองพันสามพันอย่างขึ้นไป ก็ ผู้ประกอบการผู้ทำผู้ผลิตกล้าหมู่นี้นะครับ ตอนนี้ร่ำรวยกันนะครับเพราะว่าขาย เดี๋ยวนี้เวลาขายก็บัตเจ้ขายกำก้าสองก้านะ ขายอย่างน้อยๆก็ว่ากันเป็นร้อยขึ้นไปนะเป็นร้อยเป็นพันนะครับ เอ่อเป็นหมื่นต้นอะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อมีเอ่อที่เคย สมัยก่อนผมเคย ขายต้นไม้อยู่ขายหมู เอ่อทำปุ๋ยทำยาอย่างอยู่นะครับ ก็มีลูกค้ารายหนึ่ง สมัยก่อนเพิ่งปลูกมะนาวนะครับ เอ่อ ตอนหลังนี่เปลี่ยนไปปลูกอะโวคาโดนะครับ ปลูกอะโวคาโด ก็ มาขายหน่อยนะครับขายแค่ก้ามันนะครับ ปีที่แล้วนี่รู้สึกจะขายก้า อันไอ อะโวคาโดนะครับ หลายหมื่นต้นนะครับ ขายในราคาที่ราคาขายส่งนะครับ เหมามีคนมาเหมาทำทำสวนเลยนะฮะ ต้นละเก้าสิบบาทนะครับเราก็ลองคิดนะครับหมื่นต้นมันจะได้สตังค์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ นั่นเขาทำหลายหมื่นนะครับรู้สึกจะค่อน เกือบแสนต้นนะ เกือบแสนต้นนะอะโวคาโดนะครับ ก็ขายได้หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ มีคนนิยมปลูกอะโวคาโดนะฮะอะโวคาโดนี่ มันก็เป็น ผลไม้นะฮะถ้าเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นมันก็ขายได้ ราคาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ เมื่อสักประมาณ ห้าปีสิบปีที่แล้วนี่มันอาจจะขายบ่ค่อยได้สักเท่าใดนะขายกันกิโลหนึ่ง บางทีสิบบาทเลยนะครับ เดี๋ยวนี้จะขายกันราคานี่อย่างน้อยๆก็ห้าสิบหกสิบบาทขึ้นไปละนะครับ ดังนั้น ความนิยม ปลูกอย่างต่ออย่างนี้มันก็ มีมากขึ้นนะครับดังนั้น คนตี้กึ๊ดจะทำสวนใหญ่ๆ ก็จะมาเตรียมกล้ามาบงกล้ามาทำอย่างใดอย่างมันก็เสียเวลานะฮะ กึ๊ดจะปลูกเลยก็ซื้อเลยนะฮะ ซื้อตี้สำเร็จตี้มีคนทำไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ เอ่อ ดังนั้นซื้อกำนึ่งก็ เอ่อ กำนึ่งก็ว่าเป๋นร้อยๆ ต้นนะครับ เป๋นปันต้นอย่างนี้นะฮะ ก็อย่างราย เอ่อ ลูกค้าตี้ ตี้เกยเป๋นลูกค้าผมเนี่ย ต๋อนนี้ก็ โอ้ รับทรัพย์เฉพาะ เอ่อ กล้า อะโวคาโดเนี่ยนะ กล้าละเก้าสิบบาทนะฮะ หลายหมื่นต้น หลายหมื่นต้นเนี่ย ขายไป ดังนั้นง่ายตวยนะครับ อย่างเฮาปลูก เอ่อ ไอ้หมู่ไม้ผลเนี่ย กว่ามันจะได้หน่วย มันก็จะใจ๊เวลาอย่างน้อยๆ สามสี่ ปี๋ขึ้นไปนะครับ อันนี้ถ้าเฮาทำกล้านี่แบบปี๋เดียวนะฮะ ได้สตางค์ละนะครับ อันนี้ก็เป๋น เอ่อ แนวนะ แนวโน้มของอาชีพตางก๋านเกษตรต๋อนเนี้ยนะครับ ผลิตกล้าต้นไม้ขายนะฮะ เป๋น เอ่อ เป๋นเรื่องตี้น่าสนใจ๋นะ เป๋นเรื่องตี้น่าสนใจ๋ทีเดียวนะครับ ครับ เวลาเฮาถ้าจะหมดละนะครับ เฮาค่อยมาอู้กั๋นอาทิตย์หน้ากั๋นแล้วกั๋นนะครับ ช่วง เอ่อ เตี้ยงเถิงเตี้ยงเกิ่งนะครับ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณครับ